สวัสดีครับ สำหรับในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ สิ่งที่เราจะคุ้นเคยและรู้จักกันอีกอันหนึ่งก็คือสายพานลำเลียงแบบกระพ้อนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะสายพานเป็นแบบนี้นะครับ หรือบางที่เนี่ยโรงข้าวจะรู้จักคือสายพานคาดแดงนะครับ แต่นี่จะเป็นสายพานกระเพาะอีกแบบหนึ่งที่เป็นสีดำนะครับ ซึ่งรูปกระเพาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เรารู้จักก็คือเป็นกระเพาะแบบนี้นะครับ ฉะนั้นการยึดจับกระเพาะเข้ากับสายพานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือตัวสกรูนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นสกรูแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าสกรูหรือว่าน็อตกระเพาะนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์สำคัญหนึ่งที่จะยึดไอตัวสายพาน ตัวนี้นะครับ เข้ากับไอตัวกระเพาะเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ซึ่งสกรูตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าไอตัวสกรูเนี่ยที่เป็นตัวผู้จะมีเหมือนฟันเหมือนเขี้ยวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีไว้สำหรับอะไร เวลาเรายึดไปถึงปุ๊บนะครับ มันจะจิกแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวสายพานกระเพาะนะครับแบบนี้ นะครับ ซึ่งพอยึดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมขออธิบายนิดนึงก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาสายพานเนี่ยกระเพาะเนี่ยเวลาเขาต่อเนี่ยเขาจะไม่ต่อเหมือนสายพาน PVC ที่จะเอามาต่อชนกันแล้วก็ทากาวนะครับ เขาจะใช้วิธีการต่อเกยแบบนี้เลยนะครับ ต่อเกยแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยึดเลยแบบนี้ประกบยึดเลยครับ สกรูก็ขัน แปะยึดเลยแบบนี้ นะฮะ อันนี้คือการต่อสายพาน ชนกันเลยนะครับ ส่วนสกรูอีกอันนึงใช้ในกรณีที่ยึดกระเพาะนะครับ จะเห็นว่ากระเพาะของเราเนี่ยพอเวลามันออกมานะครับ หน้ามันจะเรียบ ฉะนั้นไอตัวสกรูกระเพาะเนี่ยมันก็เลยจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ สเปคของสกรูกระเพาะนะครับ สกรูกระเพาะที่เป็นไอตัวที่ยึดประกับตัวนี้เนี่ยครับ จะเป็นแบบอีแปะนะครับ ก็คือเป็นแผ่นเรียบๆก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือเป็นแบบแผ่นเรียบนะครับ ส่วนสกรูอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแหวนโค้ง นะครับ แหวนโค้งเนี่ยตัวนี้ไว้สำหรับอะไร ไว้สำหรับในกรณีที่ผมพูดไปถึงเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าพอเวลาสายพานมันประกบนะครับ ไอตัวแหวนโค้งเนี่ย อันนี้คือตัวแหวนโค้งเหมือนฝาถ้วยฝาชิงนะครับ มันจะประกบเข้าไปตรงนี้ แบบนี้เลย แล้วมันจะกดแล้วก็ทำให้สายพานเนี่ยไม่สลิปไม่ยืดไม่ตึงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเลยต้องใช้เป็นลูกถ้วยเนี่ยกดเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแผ่นเรียบแบบนี้ มันมีโอกาสที่อนาคตมันจะคลายได้ ฉะนั้นเขาเลยใช้เป็นแบบ ลูกถ้วยแบบนี้นะครับ กลับมาดูที่สเปคกันต่อนะครับก็คือไอตัวที่เป็นแหวนอีแปะนะครับก็คืออันนี้ไว้สำหรับยึดไอตัวกระเพาะเพราะว่าไอตัวลูกกระเพาะหน้าเนี่ยมันจะเรียบฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เป็นแหวนอีแปะ เป็นตัวบีบเอาหรือใครบางคนเนี่ยเอาเป็นแบบลูกถ้วยไปใช้เนี่ยกับกระเพาะเนี่ยจะไม่ได้เพราะไอตัวโค้งตรงจุดนี้นะครับมันจะเป็นหนีบให้กระเพาะแล้วมันจะแตกได้ใช้ไปสักพักเนี่ยมันอาจจะหลุดนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น กรวยทรงไข่นะครับอันนี้จะเห็นเป็นเหมือนฝาแหวนโค้งแหละแต่ไอตัวกระเพาะเนี่ยมันจะกว้างกว่าไอตัวเดือยที่เป็นฟันมาจิกในสายพานจะกว้างกว่านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบฝาชิงแบบนี้เลย เป็นแผ่นใหญ่เลยแบบนี้นะครับซึ่งสเปคตัวนี้นะครับของเราเนี่ยจะมีอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับรวมทั้งไอตัวสเปคขนาดของกระเพาะนะครับตัวนี้เราก็จะใส่เป็นหน้าเว็บไซต์ด้วยเช่นกันนะว่ากระเพาะเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับก็คือมีแบบ6นิ้ว8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว14นิ้วนะครับกว้างยาวเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีบอกสเปคไว้ให้นะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอในเรื่องของสกรูกระเพาะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะครับว่าสกรูกระเพาะหรือว่าน็อตกระเพาะเนี่ยทำไมมันมีแบบเรียบกับแบบที่เป็นลูกถ้วยเราก็อธิบายให้เห็นนะครับว่าการใช้งานแบบลูกถ้วยเนี่ยเหมาะสำหรับการยึดไอตัวสายพานเนี่ยหรือช่วงรอยต่อเพื่อให้สายพานเนี่ยมันถูกลูกถ้วยเนี่ยบีบแล้วก็รัดเข้าไปยิ่งแน่นกว่าเดิมนะครับส่วนไอ้สำหรับที่เป็นไอตัวแหวนอีแปะตัวนี้เป็นแผ่นเรียบเนี่ยเหมาะสำหรับการยึดที่เป็นลูกกระเพาะที่หน้ามันเรียบมันจะทำให้ บีบรัดและก็แน่นกว่านะครับก็ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสกรูกระเพาะแล้วก็ตัวสายพานกระเพาะนะครับให้ทราบกันเบื้องต้นว่าการใช้งานการเลือกใช้เนี่ยยังไงส่วนสเปครายละเอียด detail เนี่ยสามารถไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีบอกรายละเอียดไว้ให้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับกับผม BestConveyorCenter สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรครับ